WEEB Time.
เอาล่ะพี่ซีพี่บอยเบเกตตอนนี้แล้วก็กลับกันไปแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Dota ทูโหมด Anime Star Battle ไม่เป็นโหมดอนิเมะที่กูเคยเล่นแล้ว แต่ว่าไอ้บอยยังไม่เคยเล่นทีเข้าใจใช่ไหมมันเป็นโหมดไอไออนิเมะที่มันมีรีบอร์นจำได้ป่ะที่มันเป็นในนั่นอ่ะเออรุ่นที่สิบอะสวดะนั่นแหละกูก็เลยแบบว่าเออไหนๆก็ไหนๆไอ้บอยก็มาเออไหนไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเราเราพูดได้แต่ตรงนี้ได้ไหมว่าเราจะลุมใครเอาปะ
เข้าใจ ใช่ใช่ใช่ ลุมบอยไหมล่ะ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
เริ่มพี่บอย
ยังไม่ทันพูดเสร็จไอ้เหี้ยมีพูดแล้วก็เหี้ยเลยแล้ว
เออก็กูโดนหลายทีแล้วไง
อ๋อ
เออ
โอเคไอ้กูช่วยมึงไม่ซีซันไง
เออใช่โอ้พี่ซอสรอคำนี้มานานแล้วเนาะ
เอ อได้แล้วรอคำนี้มานานแล้วซีซันกลับไปเล่น GTA ไหมทำเซิร์ฟ roleplay
เกมอะไรน่ะ <laughs> เกมอะไรน่ะ
อยากทำเซิร์ฟ roleplay ว่ะอยากดัดเสียงว่ะ
<laughs> เสียง
กูอยากดัดเสียงว่ะ เออคุณครับต้องการไม้ไหมวะ เดี๋ยวลุงจะมาขายไม้ไหมวะ
Welcome to the club.
นี่ นี่คืออะไรวะเนี่ย What คืออะไรวะขออนุญาตไม่เปิดเสียงแล้วครับเพราะตรงนี้มันเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับทุกคนเดี๋ยวขอเลือกยีโร่ให้เรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปเปิดเสียงข้างในเกมกันนะจ๊ะอุ้ยมีตัวใหม่ๆเยอะป่ะ
โอ้เต็มเอ้ยมีเพียบเลยตัว
โอ้
อุ้ย
ใหม่ๆ
เออตัวใหม่
มีเอ็ดมีมีเอ็ดเวิร์ดด้วยเหรอไอ้บ้า
เออเอ็ดเวิร์ดกูเอง
พี่พีเขาไปเล่นแร่แปรธาตุแล้ว
โอ้
คุณลาบิก้าเป็นเน้นนะเจ
ทำหาน้องไง
เจรานนี่มันเก่งกันไหนแล้ววะกูลืมแล้วเจราน
<laughs> จีรา
นี่ไอ้เหี้ยช่วงนี้กำลังมาแรงมึงเจอกูไอ้สัตว์
ปิกาจู
มามีปิกาจู
เฮ้ย
ไอ้ปิกาจูนี่คือไอ้เหี้ยอะไรวะ
น่ารักดีจัง
มาแล้ว
ทำไมทำไมด่านมันโลกอย่างวะ
โอ้
อ้าวมันก็ก็มันให้อยู่ตรงกลางไง
เฮ้ยมีคนโยนตังไปแล้ว
ไอ้เหี้ยวีรู้งานไอ้เหี้ยรู้งานโอ้ยดูมันออกของไอ้เหี้ยรู้งานแบบเล่นมา ขอดูก่อนนะขอดู skill ก่อนนะ
ก็ดูมันมีอะไรบ้าง
เฮ้ยบอยไอ้บอยเล่นตัวอะไรไม่รู้จักเลย
เอ็กเซเลเตอร์
เอ็กซิลเลเตอร์
อ่ะอ่ะเอ็กซ์เลวีเบอร์ไอ้เหี้ยกูตัดกูตัดคอตัดคอวีบเลยมะ
เดี๋ยวมา ใครแดกน้ำมา
เหี้ยโซนโครกาหรือ เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอไอ้สัตว์ระบำคังงูล่ากูรอแป๊บนึง
อันนี้เหรอ
ไอ้เป็นอะไรเป็นอะไรกับกูวะไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้
มีพิกา
ยอย่
ลมเอาเขา
จูไม่มีจัมป์
า
ก่อนเลยเอาเขาก่อน
สแกร์
หยอกเล่นหยอกเล่น
เลย
ไอ้เหี้ยตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดที่ต้องฆ่ากันนะเดี๋ยวต้องรอก่อนลดการใช้มานา
โอ้โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบ๊อบ
ไอ้นี่มันเหลี่ยมไอ้นี่มันเหลี่ยมโอ้ยโอ้ยตึกปาตึก
โอ้
โอ้
ออกไป
เขายกเมืองทั้งเมืองไม่ให้พี่เลย
อืมเหี้ย
ออกไป
ทำไมมันแรงอย่างวะเหี้ยนี่สตาร์ทไปดิไม่ใช่โนโคคิว
ไอ้ลูก
เฮ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยนี่มันท่ามังกรกระบวนท่าที่เท่าไหร่วะพี่
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยแม่ไปจำสแกหาแม่มึง
สิบป่ะมังกรนี่สิบป่ะ
ผีหลอก
ถ้ากระบวนท่าที่สิบเหรอ
เออสิบเป็นมังกรนะ
กระบวนท่าที่สิบ
โอ้
แรงจังวะ
กูเกลียดการที่แบบว่ากด skill แล้วมีเพลงขึ้นเพราะมันพูดชื่อท่าด้วย เนี่ยตอนที่กูเดินเดินมีเพลงรัวๆเลยก็เหี้ยเลย
ผีไอ้ใครกดปืนใหญ่ระเบิด
บาย ไปละบายโอ้
เหี้ยกูไม่ให้มึงทำหรอกไอ้สัส
โอ๊ ย
เฮ้ยตัดคอดิ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่
นั่นเพื่อนกูนั่นเพื่อนกูเองอ่ะเพื่อนกูเอง
เหี้ยมึง บังอาจใช้วิชาเลือดอสูรนะบอย ฮะกูไม่ชอบอสูรกูต่อต้านอสูร เหี้ยดาบแอตตายัดแม่ดาบกูจะเยอะเกินไปแล้วเหี้ยแม่งกูพกกี่ดาบเนี่ย
เฮ้ยพกมากี่ดาบเลยเนี่ย
ไอ้ดาบมีฮอกไอ้บูมตีติดสตันดาบมีฮอก
มีฮอกเหรอ
เออมีฮอกตีติดตัน
เฮ้ยมีฐานซ้ำไลเซอร์ด้วยเหรอโหโหโห โหโห
จะทำร้ายกูได้แล้วมึงไอ้บูม
ไม่
ก็ได้ก็ได้กูไม่ทำร้ายก็ได้
ไอ้นี่
ไอ้เหี้ยบอกไม่ทำลายวิ่งก็อะไรก็เหี้ยเลย
อุ้ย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 
ไอ้นี่
อุ้ย อุ้ยบอย บอยทำไงดีบอย
ใหญ่
บอยแย่แล้วบอยตัดคอสูง
ไอ้ มันบอกตัวมึง skill แรงจังวะ
เช็คใหม่
เอาไอ้เหี้ย มึงเป็นการ์ตูนที่ชั้นนำของโลกป่ะถ้าการ์ตูนชั้นนำมันจะแรงมากกูเป็นการ์ตูนชั้นนำของโลกไง
กันจะนำ
ใครๆก็ดูกูพลังกูจะเยอะมาก
เออโชเน็ตน่ะอยากโชเน็ตว่า
เออถ้าใครก็ดูกูแสดงว่ากูจะเก่งมากเว้ยของมึงดูเปล่าเหี้ยเจอดาบมีฮอกกูพกหลายดาบไปสัส
พี่จะพกมากี่ดาวเลย
กูเวลยี่สิบเก้าเลยว่ะแย่แล้วกูเลยจะใช้ไอ้เหี้ยคังวูราแดน
ครั้งละเลย
เงงละเด็น
กำลังจะหายใจเป็นไฟแล้ว
โอ้
ไอ้พวกเหี้ยนี่อยากได้ตังค์ เฮ้ยบอยกูขอหนึ่งหนึ่งดิ
ไม่เอา
บอยขอร้อง นะกูเห็นไอ้เส้นตรงคอมึงอะจิ้งเลยครั้งเดียวอะบอยแบบไม่เปิด พี เค บี ให้กูได้ตัดอสูรนี่ไม่งั้นกูจะตัดปิกาจูแทนแล้วนะ
อย่าขอร้อง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
โมโดเอนาย โว้ย
ไอ้เพื่อน
บ้าไปแล้ว
เรายังเพื่อนยัง
กูบ้าไปแล้ว โว้ย โอ้ต้องควบคุมการหายใจให้ดีที่สุดว้าว ควบคุมการหายใจให้ดีที่สุด
เลิกกูเลยกู
พี่พี่กูไม่ไหวคังงูล่ามัน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
มันใช้ลมเยอะพี่มันใช้ลมเยอะ
คังกุระเดน
ออกซิเจน
จะล้มเหี้ยเลย
มันใช้ออกซิเจนเยอะพี่บังคับตัวไม่ได้
จะมาโยนกับกู ไม่จริงเลย
พี่พี่เอาหายแล้วคังงูล่าแดน
คังกุระเดน
กูหายใจ
เพื่อน
จบแล้ว
หายใจกูหายใจ
เพื่อนเพื่อนกัน หายใจ
เออเพื่อนกันเออเพื่อนกันเพื่อนกัน
โอเคโอเคเพื่อนกัน
โอ้ยโอ้ย
อุกาบุกะ
เมื่อกี้คือเหี้ยอะไรวะแย่และเหี้ยกูกลายเป็นหนึ่งในสิบสองดาบที่เยี่ยมที่สุดในโลก
มันบ้า
โอ้ผมได้ผมได้อุนติเลย
เฮ้ยเร็วเร็วจัง
เฮ้ย อติเบเกตคืออะไรอ่ะ
อยากอยากได้อุลติมากกว่า
นี่อันติ
อะไร อติอะไรอ่ะ
ตีอะไรอ่ะ
โอ้
อติอะไรอ่ะ
ตีอะไร
no
อติอะไรอ่ะตัดคอมึงไง อ่ะ
อันติไม่มีผล
ดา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 
อุ้ย
ก็
เฮ้ย
อุ้ยแต่เอ้ย
ไอ้เหี้ย กูรอกูรอเอาพี่ใหม่อยู่ไอ้เหี้ยนี่
อันตีไปเก็บบางทีเราตายวะน่ะ
เหรอ
รอได้ดูดิ
ดูดิ ถ้ามึงไล่ใส่มันไปแล้วอ่ะ
โอ้
เห็นไหม
ตัวมาร์กเหรอ
แล้วเรากดตีดิเออดิสิ
เอ้าเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยยอดเยี่ยมทีเราตาย instant kill everyone ว่ะดูดิ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยฆ่าทุกคนในระยะเลยเหรอ
เดดอีกอี
เฮ้ยจริงเหรอ
ให้ลองดูดิ
ฆ่าทุกคนในระยะเลยไม่
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ
ช่วงเวลา
ไอ้เหี้ยคนกู
ขัดขืนไม่ได้ยังไงก็ตายไปบูม
ช่วง ช่วงเวลาหลอกหลอนมาแล้ว
ยังไงก็ตาย
เฮ้ยการ์ตูนดังเออพิกาจู
กระดูกดัง
พลังของตระกูลดัง
เชี่ย
ช่วงเวลาหลอกหลอนมาแล้ว
ทีเดียวตายเลย
การ์ตูนดังเออ
ไอ้เหี้ยอสูรข้างขึ้นเนอะมานี่มาไอ้เหี้ยไม่ให้กูตัดตีนี่กูจะตัดให้เป็นข้างแรมเลยมึงมานี่เดี๋ยวเจอ
เก็บ
บี เค บี กู ไอ้เหี้ยก็อสูรเหมือนกันไอ้เหี้ยอสูร
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาเอาน้องกูขึ้นมา
โอ้
เอาน้องกูขึ้นมา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาน้องกูขึ้นมาไปลองเข้ามาดูดิ
ตามเรื่องเลยอืม
ไม่มีใครเข้าไอพี่ทำอะไรอ่ะ
ถอดเสื้อลอง skill
ถอดเสื้อ ลอง skill โอ้ยไม่ไหวแล้วโค ฟ้า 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 โอ้ยไม่ได้สิเซ่ โอ้
โอ
ย
้
สูตรพลังฮาร์มอนเต็มพิกัด โอ้ โอ้ยโอ้ย
เว้ย
โอ้ย
ไม่บ้าไปเลย
ก็สามสิบกับเขาบ้างดิ
เขามาเอาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยก็สามสิบกับเขาบ้างดิ
เยี่ยม โอ้ยเชี่ยเมื่อกี้กูใช้มันหนักเกินไปหายใจไม่ค่อยออก
ไอ้พวกปานต้นกำเนิด
เชี่ยนี่ป่ะ
ไปไกล
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้มันแอนตีแล้วมันก็ตาย
ไอ้เหี้ยกูเห็นมันตีแล้วก็ตายไม่เห็นเก่งเลยไอ้การ์ตูนไอ้การ์ตูนอะไรวะ
ไม่ได้เก่งเลย
ไม่เคยดูเลยการ์ตูนอะไรวะ
ไปปีกงอกแล้วก็ตายเออ
เออไม่เห็นเก่งเลยวะเอ็กอะไรนะ เอ็กซีดอะ โอ้ยไม่ไหวแล้วอะกูรู้สึกร้อนมากเลยเหมือนตะวันจะออกมา ตะวันไกลเหมือนตะวันออก
ใกล้ ดูอยู่ใกล้กูอะไรอ่ะ
เหมือนตะวันจะออกอะละ โอ้ยไม่ไหวแล้วเดนสกอร์จ้า
ไอ้เหี้ย
เหี้ยตัดคอสูง
ไปแล้ว
แม่งเอ้ย
ไม่อยู่แล้ว
กูต้องการระบายต้องการระบาย เฮียพวกมึงเล่นตัวเฮียอะไรกูไม่รู้จักสักตัวไอ้สัตว์
เฮ้ยตัวกูห้ามออกรองเท้า
เดือดทะลุจุดศูนย์ โอ้
จัดเอง
โหแต่ละตัว เฮ้ยกูไม่รู้จัก
กูเท่เลยกูเท่เลย
มีไอ้เหี้ยขอไอ้เหี้ยมึงมึงมาจากไอ้นั่นใช่ไหมไอ้บอย
อะไร
มึงมาจากเรื่องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรสักอย่างวะ
ไอ้ไอ้ที่เป็นนักฆ่า
คิวคิวลาคิวอะไรนั่น
คิวลาคิวไม่ใช่ไอ้สัตว์
อ๋อเหรอไม่ใช่เออ
ไม่ใช่คนละคิว
มันมันมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งจำผมเคยดูอยู่แต่จำไม่ได้
ไม่รู้จัก
เดือดทะลุจุดศูนย์ First Edition แช่แข็งนะสันๆ ไอ้
โอ้ยน้ำแข็งเหมือนกัน
กูเป็นการ์ตูนแก่อยู่คนเดียว
ก็เดือดเหมือนกัน
กูการ์ตูนคนแก่อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
มันคืออะไรอะท่ากู
ไอ้กูขอร้องได้โปรดได้โปรด ที่ไปเกตตัวเหี้ยแล้ววะ ซูบารุเหรอ
เกมมันซูบารุ
ซูบารุ
รถยนต์เหรอ ไม่ไหวแล้วรีบอร์น X Cannon ยิงวืดด้วยเดือดทะลุจุดศูนย์ First Edition เดือดทะลุจุดศูนย์ Zero Edition ไอ้กูกูโคตรกากเลยทำไม ลมกูหาแม่มัน
เรามีแล้วมึงเก่งเลย
เดือดทะลุจุดศูนย์ First Edition นี่คืออะไรอ่ะ ไอโรลี่นี่คืออะไรวะ
ไม่รู้
เมื่อถึงจุดที่ซึนะมันถึงวิกฤตมันจะไปถึงจุดนั้นเองแหละ เจ้าซึนะมันเรียนรู้ที่จะรับมือกับวิกฤตแล้ว สิ่งนั้นเราก็เล่นเล่นเรียกว่า hyper mode โอ้ย extreme ตูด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 ู
ตายเลย แตกเลย
ไอ้เหี้ยมึงให้เกียรติ hyper mode กูด้วยไอ้สัส วีบ
เบิร์ด
เฮ้ยโอ้โหรับเลย
เอาดัดไป
ดูซับพลังไฟของศัตรูกลับมา แล้วก็กลายเป็นพลังทำให้ซึนะนั้นกลายเป็น hyper mode ไงล่ะ
ในที่สุด
ดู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 กูขอจบเพลงกูขอจบเพลงก่อนให้กูจบเพลงก่อนเด้ มันจะเข้าตอนลูกเลยไอ้เหี้ย เหี้ยกูได้วงกูเล่แฟมิลี่มาละ
เฮ้ยอุนติ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อะไรไม่รู้กูแปลง
วีบวีบมาก
วีบวีบ
วีบ
รับพลังวีบรับพลังวีบ
ดับดับวีบ
เฮ้ยเพลงกูดับเลย
ดับวีบก่อน
กูคูดาวสามนาที กูไม่ใช่การ์ตูนดังอะ
กู
ว่าจะเป็นการ์ตูนดัง
กูว่าการ์ตูนดังไอ้โง่ extreme เดือดทะลุจุดศูนย์ที่ใช้สังหารสันสัตว์
ยิงโรลี่ก่อนเลย แล้วมึง ตีโพสเลย มึงยิงกูตีโพสเลย
ตาวดาว ตาวดาวดาว ตาวดาว ตาวดาวดาว
กระจอกกระจอก
ขอใช้การเอ็กซ์บอร์ดนะ ไอ้เหี้ยกูได้ยิงแล้วยันแม่กูชนะอะไรเหี้ย
เขารวบสามเลย
ตายหมดเลย
กูชนะอะไรเป็ดไอ้
ว่าเมื่อกี้ถ้ายิงไปแล้วแม่งเก็บไม่ตายก็เหี้ยแล้วมันตื่นขึ้นมามันจะฆ่าทุกคน ร้องเหี้ยเลย
โอ้โนเมนาอิโนยิก